ประโยคภาษาอังกฤษประโยคหนึ่งที่อาจจะทำให้คุณสับสนได้ก็คือ How do you find it so far? How do you find it so far? เพราะถ้าเราแปลตรงตัวว่า คุณจะหามันไกลมากได้ยังไง ก็งงกันสิคะ
แล้วความหมายที่แท้จริงคืออะไร
ก็ How do you find it so far จริงๆ แล้วแปลว่า เท่าที่ผ่านมาคุณชอบไหม หรือว่าตั้งแต่คุณเริ่มต้นทำสิ่งนี้มา คุณชอบไหมมันดีไหมโอเคไหม คุณคิดยังไงกับมัน เพราะ how do you find something เหมือน คุณคิดยังไงกับมัน What do you think about it นั่นเองครับ
แล้วคำว่า so far ไม่ได้แปลว่าไกลมากเลยครับ ก็คำว่า so far จริงๆ แล้วหลายครั้งอาจจะแปลว่าไกลมากได้นะครับ อย่างเช่น it's so far มันไกลมาก แต่ในบริบทที่เราถามแบบนี้ How do you find it so far? So far ก็คือตั้งแต่เริ่มต้นมา หรือเท่าที่ผ่านมานั่นเองครับ
ดังนั้นถ้ามีเพื่อนไปเที่ยวอเมริกาแล้วอยากจะถามเขาว่า ตั้งแต่ไปอเมริกาเนี่ย เป็นไงบ้างชอบไหมดีไหม ก็ถามแบบนี้ได้ How do you find America so far? แต่ถ้าใช้เสียงแบบนี้ก็อาจจะฟังดูสยองหน่อย
Yeah, dude, you're creepy. พูดแบบนี้ดีกว่า How do you find America so far? How do you find America so far? Ah.